เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย มือกล้องตาย กล้องนี้กล้องบ่มุ่น
อ๋อ ยังบอกพี่น้องเต็มอยู่นั่นนะ
พี่น้องบ่
เออ
เออ จบ จบปะไข่ในเด้อ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกครับ กับบ่าวงมซาว มื้อนี้เราสิไปหาหนูอีกคือเก่าครับ ก็ไปเป่าแกบอีกครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวแฮงครับ อยู่นครพนมนี่
สวัสดีครับ สวัสดี
ไปครับ ปลาเสียม ปลาเสียม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ ปลาเสียมเก่า
เห็นหมานคือเก่าเด้อ
รอบก่อนหมานขนาด รอบนี้เป็นไง
คือเก่า วันนี้ไปทางตะวันออก
ไป
ลองเบิ่ง
เปลี่ยนหมาย เปลี่ยนหมาย วันนี้เปลี่ยนหมายกันครับ ลองเบิ่งว่าสิหมานคือเก่าอยู่เด้อพี่น้อง
สามตัว มื้อนี้หมาสามตัว
หมาสามตัวครับมื้อนี้ แต่ย่านแต่หมากัดกันว่าหมาคนละถิ่น
คนละที่หมด
เออ ไปพี่น้องไปซอยลุ้นกันเด้อครับเด้อ
หมาห้า คนสาม
ซอย <laughs> เออ หมาห้าคนสาม ซอยลุ้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ว่าบ่าวงมซาวสิหมานบ่ แล้วก็ไปกันครับไป
นี่ออกฮูเดียวบ่เจ้า เอ้ย คุย
เออ มันออกฮูเดียว
แถวเดียวอะ
เออ เจ้าฟังไว้ปิด
ฮูน้องขาวบ่ตรง
เนาะ ขาวบ่เข้าฮู
มันคือโอนได้เหรอ
โอนแห้งอยู่บ่
เออ มันโอนแห้งเลยนะ เข้าท่อไปเลย เข้าท่อ
เสียงเออ ไขเบิ่งแน่ทุย ก็อยู่นี่มันตายแล้วเจ้าบ่ได้ยินเสียง
เบิ่งกัน
เฮายังบ่ได้ยินเสียงกันแน่เลย คือเรานั่นแหละ
เป็นตัวเลข
หมายแรกพลาดครับ หมายแรกอะไร ทีมเกียร์ เฮาต้องมอดเลย มื้อนี้ลมแฮง คันบ่มอดมันเบิดทุ่งเลยครับ ลมนะ
มันหนาว มันบ่ มันเสียงมันหลายอย่างอะนะ
โอ้
หนูมันสิวอกแวกอะนะ
หนูมันออกเด้อ
เออ มัน
บ่เด้อดอก
ถ้ามันเงียบมันสิจึ้งฟังได้ จักหนูไป
เออ
เออ จักหนูไป
เอาก่อน ทีมงานครับ
เดี๋ยวส่งมาก่อนเถอะ
หมานหมาน
เอาให้เจ้าที่หรือว่าคือมื้อนั้นนั่น โอ้ย มื้อนั้นเลยให้เจ้าที่ได้จังได๋เนาะ
ก่อน เจ้าที่ทุ่ง
ส่งหมาน สารคามน้ำไม่ต้องมีน้องเอ้ย อื้อหือ หวานจีจ้อย ลมแฮงขนาดเลย โอ้ เสียงลม ลมแฮง แน่ครับมัน ว่า สิมีทีเด็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่เด้อมื้อนี้เด้อ
เออรอริมน่ะ
อาการหมาประมาณนี้ มีโอกาสครับ มีโอกาสว่าหนูยังอยู่ อาการหมามันแห้งแบบนี้นะ
ตัวร้อยยังออก มันออกข้าง
ควัดออกแล้วก็บ่โอนละบาดนี้
คือควันไฟแล้วเหรอ ถอย มันดมรถ
อันตราย
เบิ่งควัน
ตามทางข้างได้มีบ่ ทางตีน
เบิ่งควันเขาฮู้จักดอกมันฮู้ไปฮอดไส
โอ้
โอ้ ควัน
โอ้ หันมาคุณชีวิตก่อนนี่
ปิดได้ไหม ปิดได้
พูดขี้ดินมาเที่ยงนี่
พูดขี้ดินมาช่วย ข้างนั้นน่ะ ข้างนั้นน่ะ มันมีขี้ดินทั้งแห้ง
ข้างหน้านี่เนี่ยนะ
ดินได้ก็ได้ดอก นี่มันดิน
ต้องปิดแปว ปิดเหมือนมันออกนะพี่น้องเลย นี่เราก็ต้องเอาดินมาใส่ซะ มันเหมือนมันออกเลย
อย่าควัด อย่าควัด
ขุดดินมาใส่
เจอควันเนี่ยมันก็ถอยดอก
ออกมาทางนั้นหุ้นนั่น
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามี
เต็มแล้ว
เสียงมันได้ยินบ่พี่น้อง
นั่น
โอ้
ไปหูนั้น
โอ้
ตัวใหญ่อยู่บ่เสียง
ไง
ได้บ่
นั่น ฟังเสียงไง
เป่าเข้าไป
มันไม่
คนเป่าสิตาย
เฮ้ยเป่าเข้าไปได้ไหม
เบิดแล้ว
จุกไหม
จกแล้วมันนี่เบิดแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วหมาอยู่นี่คอยสิกล้าโอ้ยมันก็กัดมือคนเลย
ก็สุดละ
ตูนมึงตูน
เป็นคนเจ้าของนั่น
ยำดูยำดู
เสียงดังอยู่ ดังอยู่บ่
ตายแล้วเว้ย เริ่มสองสามเท่าแล้วไม่
เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง
หลายเถื่ออยู่
โอ้หลายเทื่อคือ
เบิ้งยังไม่ห่วย
ตูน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 เบิ่งตูน
ตูนตูน
ใช่หรอ
ลบลบลบตัวสี ลบตัวสีมาเนี่ย
ใช่โอ้โห พี่น้อง ผมว่าดังกึกแฮง โอ้
งูหางขาด
หางจนขาดหางคือขาด
แต่ก่อน สมัยก่อนมัน
โอ้มองดูดู พี่น้องเบิ่งครับโอ้หมาน ยกพวกนะลูกพี่ตัวแรก
ส่งมาส่งมา
ส่งมานส่งมานครับพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยว
ในการครับงานนี้กู้กึกพี่น้องสิได้ยินเสียงอย่างเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าการทรมานสัตว์เด้อเป็นการหาอยู่หากินเนาะลูกพี่เนาะ
อยู่หากิน
พอบ่ได้ซื้อของตลาด
บ้านเฮา
โอ้ยหมานเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันกึกกึกอยู่
กินแล้วก็ไป
มันดังแห้งแท้
โอ้ดังแห้งๆกึกกึก
กึกกึก
บางคนไม่ว่าทรมานสัตว์มันบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
มันเป็นวิถีชาวบ้าน
ชาวบ้าน เฮาก็ยามนี่เฮาก็ว่างเฮาก็หาอยู่หากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแหละ
พอบ่ได้ซื้อกับข้าว
ตรงตามป่า
สิแล้วครับ
ใส่คอ
อย่าพาเบื่อเด้อ คลิปหาหนูกัน
เออพอเบื่อเด้ออัน
ยามนี้มันหาหนูเนาะ
กดแชร์กดเซอร์ให้ งมซาวเนี่ย
ครับ ไปต่อไหม
สบายดีงมซาว
ไปไม้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เห็นมั้ยลุงสี เจ้าเห็นบ่ โอ้โหตายตายโอ้ตายเตะยังตัวเตะยัง
ไปใช่แล้ว จึงเลยจึงเลย จึงแถวพูดแล้ว มันหยัง
โอ้
มันหยังบ่เนี่ย
ล่ม
โอ้
โอ้ โอ้
ไปโค้มหยังกันนี่ล่ะ
โอ้เตะสะดุดโอ้ดัด ตัวหน้าแตก เลือดออกมั้งพี่น้อง ตัวเดียวเดียว โอ้ น่าจะเลือดออก เลือดออกเลย พี่น้องเห็นบ่
ความมองไหน ความมองนี่
เต้าเต้าเต้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอด
โอ้
หนูผู
หนูผู
อีเม
โอ้ยถ่ายถ่ายถ่ายผมคอยดู เลือดแตกนี่
คุณเจ้าเหรอ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมครับเลือดแตกเกือบครึ่งตา
คุณเจ้าเหรอ
เอายามาใส่
หนูเลย
โอ้ยมือกล้องตาย ก็นี้กล้องมุน
โอ้ พี่น้อง
ก็ถึงอย่างวะ
ทีมงานไล่ตีหนู
บ่เห็น
ผมมาคุบหนูพี่น้อง อันนี้ก็มาคุบหนู แก คัดเลือดพี่น้องคัดเลือด
ใบฝรั่งไม่ย้องใช่ไหม เฮ้ย นั่นละใบฝรั่งนั่นสุดยอดเลยนะ
เออสุดยอดผมเสียเลย
มันย้องย้องเจ้า
โอ้ยาดี
เออย้องใช่รถฮะ
บีเอาก็ได้มั้งยำพร้อมนี่โอ้ย มันขี้เดียนมึงยำเลยเฮ้ย
นี่แหละยาดียากูยำในให้ดีเลย
บีบใส่กันได้การแพ้แทนกัน
หญ้าสาบเสือนะพี่น้องในเวลาเลือดออกคัดเลือด
นี่น่าสาบเสือครับ
เดี๋ยว
แม่บอกเขาเป็นสาบเสือว่ะ
เออ
มาฝรั่ง
เสือเล็กๆเป็นหน่อยสิเบิดเลย
เอามา
เอาไม่ ไม่ถึงโอ้ยโอ้ยพี่ดู
โอ้ยจะไปทักไว้ไม่ได้ว่าตายเลย
ไม่ถึงโอ้ย
รอบสอง
ไม่ถึงรอบสอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ทักไว้บนฟาดแล้วโอ้ยพวกเขา
มือมันที่สวย
โอ้โหทั้งโซ่ทั้งบาน
มือมันที่สวย
เอาแล้วมันยังได้หนูตัวใหญ่
ทั้งโซ่ทั้งบาน
สิตีหนูตรงนี้ไปคุบแล้วทั้งนั้นก็เลยข้างอยู่ตรงนั้นไง โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้กันเลย เป็นกำลังใจบ่าวงมซาวสู่ต่อไปนะ เจ็บกะยามันดอก เฮ้ยยิงเลยยิงเลยบุญ มันเข้าหูไว้ทุย ไม่ได้พี่น้องตัวนี้ก็ได้ มันกระทุนยิงมาถึก หนูไว้หนูขนาดหมาสองตัวยังมาทัน นั่น
เข้ามา
พญานาคพี่น้องเอ้ย
กินปลาหัวปี คืองูนั่นนี่
งูเห่าว่าคือนิ่งแท้
นั่น นั่น นั่นนั่นไปแล้วพวก
โอ้ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วตุ้งไง ไอ้พุ่นเลยวะ สอดพุ่นเลยวะ มึงดู เอาเน่า เน่า
แต่มันสอดเลย
นี่คาบเลยเสียงมันปากมันน่ะ เอาแล้วกัดแล้วในปากมันนี่
เอามาลุก
ลุกมาลุกลุกลุกมา
ไป
ลุกมา
ไป
ลุกไป
ไป ไปไป
ไปลุกไปไป
ไป ไป
ลุกไปไป
ไป
ลุก
ไป
ลุกไปลุก
ไปมันเละมันเลยนี่
ลุกไป ลุกไปจับปากกันไหมมันกัดดอก
บ้ามันครบแล้วแบบนี้
ไปลุกไปลุก
ไป
อ๋อจุดเละ
ว่าอยู่
โอ้ย
มันไล่อยู่นี่ เห็นบอกมันได้
ใส่ลูกพี่เบิ่งดู ใส่จนปวด โอ้ โหใส่จนปวด
กาอยู่เด้อ
อันนั้น
ยังคือว่า
คือว่าขันนี่
เอาที่ดิน
เบิ่งเด้อควรออกอยู่บ่
ทางไหนหน้าตุ้ย ทางตัวที่ห้อง
ตัวบ่ห้อง เป็นแม่น
คันบ่มีเปลวนี่มันสิกลับมาหม่องเก่าพี่น้อง มันสิคืนมาแต่ก็ต้อง
ยามก็จะเก่งมานี่
คนเป่าสิฮู้ว่ามันแล่นต่ำกระบังมันวะ นอนมันก็เลยโอ้ยจนหลับจนนอนเอา หมาเพิ่นก็จนนอนครับพี่น้อง เมื่อย
ไปเข้าบ้าง
ตายเสีย
ตายบ่
จกเข้ามาครับน่าจะตายแล้ว
ตก คัดมือ
บ่เห็นว่ะ โอ้ยน้อยก็รอจนผมบ่ห้อง
โอ้ย
นี่บ่ตะทุย
มันน้อยครับ มันโมห้องเลย
เต็มโตมันขึ้นนี่แล้วไต่
โอ้ยพอบ่หง
แต่ผมบ่ห้องขนาดน้อย
บ่ห้อง มันอัดหูดังมันไว้
ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ตัว โอ้โห
หนึ่งสองสาม
บ่ซอยกันดอก เอาเลยแหละ
เริ่มแล่นแล้ว
หมดสามก็บ้างกับผู้เดียวนอนรับ
น้อง
มันเลี้ยวไปพุ่นละ
หนูใหญ่อยู่นี่ยากมาแต่ใส่ว่านี่นะ โอ้
นี่แหละมันวนไปนี่แหละลุงศิลป์ทั้งพี่บ่มีดอก มันวนไปทางลุงศิลป์
ห้าพันชอบถ้ามันถือกระบอก
หูเทิง
คนละเงินคนละขวาย คนละขวาย
นี่มันสิลาดมานี้นั่นว่าเด้
หนาวเว้ย
หนาวแต่ก่อน ตอนไล่ที่แรกเนี่ยมันไม่หนาว ตอนย่าง
เดี๋ยว
ตอนฟาดเฟือง
พูดเงินไปมันหู
มาแล้วมีตัวนี้ว่า
โอ้ยเห็นมันวนมาอยู่เด้เมื่อกี้เห็นฮอตโหมันพุ่น
บ่หูนี่ได้ก้อนบ่
นั่นว่าหูตันเลยนี่หูนี่ มันดิตีกราฟกันเลย คือบ่ตัดเลยบ่
ก้อนบ่หูนี่ได้
นี่ อาจารย์นัดเพิ่นก็นำมา บัดสุดท้าย นำมาถือเสย
มันออกมาเหมือนแล้วพอ
ให้หูนี่
หายหูนั้นแล้วมันน่าจะเป็น
ควันออกเลยเด้อ
ควันออกแล้วบ่เสีย
ควันออกแล้ว
น่าจะเป็นแปลวน้อยคือเฮาอันอยู่ในโพนนั่นแหละลุงเสือ มันฮ้องเลยได้
ห้องนี่ก็บังนี่ก็บังสิ
เออน่าสิทางพอพุ่นล่ะ
สั่นควันไปบ่ได้เลยเด็
ตายแล้ว
โอ้
เดี๋ยวฟัง
ห้องน้องพี่ครับ
ห้องก็บัง
เอาใช่ไหม
ห้องย้อนคืน มันย้อนมากระบังเลย
เดี๋ยวมันหาทางออกเนาะ
เดี๋ยว
แล่น
นั่น
คือ
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นแม่นบ่
ให้กระบัง
แล่นต่ำกระบังแล้วครับนี่ครับ กึกๆ อยู่นี่
ให้มันเงียบก่อนเด้อ
เงียบก่อนเด้อ
โอ้ย มันเงียบก่อนเด้อ เขาใครเด้อ
มิดแล้ว
มิดแบบ
อ๋อ รถ
ปากกระบังเนาะ
อยู่ปากกระบังหั่นล่ะ
เออ ปากกระบัง
ปากกระบัง
เอาไปดู
จกก็ไปกัดมือสิว่าอีกแล้วเนาะ
อ๋อ เห็นบ่สิ เนี่ย มา
โอ้ย มันหลงโอ้ย นี่คุณพอมาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดมัน
มันฮ้อนขี้ดิน
โอ้ย
นึกว่าโอ้ยกัด
เนาะ
ถ่ายคลิปไว้อยู่บ่ มื้อนั้น เออ ถือกัดมื้อนี้ เออ
เออ
เออ ฮ้อนขี้ดินมื้อนี้
ไฟไหม้
ขี้ดินฮ้อนเว้ย
นายพรานกันเลย เออ เสียมซับมือนายพรานเลยเด้
อ๋อ สิซับมาไว้
เด้เด้เด้
โอ้ย หานอย่าให้มันกัด
มา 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 มา
อย่าให้มันกัด เดี๋ยว
เอาได้เลยนะ
กว่าเร็ว
แกล้งมาหยังแต่สี่เลย
ครับ
โอ้ย โอ้ ตัวนี้เนาะ
โดน
โดน
ไป
โอ้โห จับก่อน ตัวนี้คุ้มครับตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ มันบ่ได้น้อยเนาะ
โอ้
นะ เห็น
ขนแดง
อยู่ จังหวะยุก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 อยู่ในจังหวะ
ขนแดงครับตัวนี้ก็เลย อ๋อ พี่น้องเอ้ย สุดยอด จานัท จับก้อนนะจานัท โอ้ย มาแต่งานเลี้ยงจานัทก็ได้ <laughs> งานแต่งวะ
งานแต่ง
ในงานแต่งไหลมาพี่ต่อครับ
เอาเก็บแต้ม เก็บแต้มครับผม
เก็บแต้ม เก็บแต้ม โอ้โห
มันลงมาเลย มันลงมาเลยบ่
มันลงเลย โอ้ย
มันลงขึ้นบ่ได้บัดนี้
จนขนแดง ป้า จนไหม้
บ่ไหม้แล้วเข้ามา
มันเอา
เออ ค่อยดิ
หูดังมันเอามาจุ่มนั่นเนาะ
หูดังจนไหม้มันก็เลย
จนไหม้ ไฟเผา
โอ้ จนสุกมันก็เลย
เออ มันมาอัดเลย มันกระบังเด้
โอ้ย
มันต่ำกระบัง
กระบัง
ต่ำกระบัง
แม่นตัวเดียวกันอยู่อะ
ตัวเดียวนี่ละ ตัวนี้ละ
พี่น้องเดินทางต่อครับ เที่ยงคืนครึ่งครับตอนนี้ ดวงจันทร์ก็ค่อยลงแล้วครับ ตะเว็นก็สิค่อยขึ้นแหละ แต่การหาอยู่หากินเฮายังดำเนินต่อไปครับ ได้ว่า
คุบอยู่หั่นแหละว่าหั่น
เพิ่นนับแต้มมันครับเนี่ย เสียงก็เริ่มแผ่วแล้วพี่น้องกัน
ได้ก็
เอาแล้วเด้อเขาบอกน้ำดอกรอบนี้นะ รอบนั้นก็กินแล้วแซ่บแล้ว ไว้เพิ่น
ตัวใหญ่ไหมซะ
ไอ้ทุยแน่
เออโอเค เออนั่นล่ะตัวใหญ่ไปสีซะ
นะ5 ทุ่มไม่ใช่7 ทุ่ม
เอาไป
นี่ตีหนึ่ง
เอาไปปิ้ง อันนี้เราคุยไปอ้อมแบ่งกัน เห็นหมูแบ่งมันอ้อมมันจังแซ่บ อ้อมแบ่งกัน
ไอ้กงอ้อมบ่เราเนี่ย
เออไอ้กงออม
ไอ้กงอ้อมแล้ว
เตู้เย็นไว้บอก
ท่านบ่อ้อมก็คั่วมันก็
เอ้ยสุดยอดครับก็เบิ่งแผลเมื่อคืนนี้กันครับ นี่ครับ จากลมโดน ไฟหมอแบตแหละครับที่โคมไฟนั่นที่มันอยู่ที่ล่มไปแล้วหัวซักไปได้หกโตวครับเมื่อคืนนี่ก็ บางผมเศร้ากับมาตัวหนึ่งสิไปให้แม่ครับรอบนี้เพราะว่า ก็ เฮ็ดกับแก้มหลายรอบแล้ว รอบนี้สิให้เป็นหัวเป็นมุกแล้วแต่เพิ่น ให้เพิ่นกันครับ
อันมากระทัน
บ่ มากระทันเสียหมักส้ม มากระทันว่าซั่นหมักส้มว่าซั่น
ฉันด่ากูอ่ะกูเพชรดับ
อืม
โอ้ย
อย่าไปให้ยึดปล่อยอีกเด้อบัดนี้เด้อ ตัวนี้นะ
มันตายแล้วเหรอวะบักอันนี้ หนีแม่มึงเอ้ย
เป่าเป่ามนต์เลยนะ
เนาะ
จมมนต์เลยนะให้มันเศร้าเลยนะ
จมมันในจัง
โอ้เป่ามันเศร้าเลยนะมันตาแตกเลย
โอเคมึงไปจังมึงจะไปใช่เอาทำไมยาน่ะใช่นะ
บ่มีมนต์บ่
นี่ยานี่ นั่นละดีแต่อีน้อยไปใช่ก็ได้
หนู
แซ่บแล้ว
ไปหามากันบ่ได้ยายเราได้เฮ็ดกินครับนี่มัน
ตู้ได้อยู่บ่ไผตู้น่ะ เพราะรถจัดไม่ได้
โอ้หมอไม่กินรสจัด
แม่นต้องง่าย โอ้ยพามาจับหมูมันเนี่ย
ปรุงแล้วบ่
เออบ่ปรุง
โอ้
บ่ทันใช่นะ
เทลงไปโคกเลยแล้วกดลงไปโคกเลย
เดี๋ยวมันแห้งๆก่อน
ครับก้อยไข่มันแดงบ่ <laughs> เอาว่าย่านเผ็ดเอาว่า
ง่วงมากกินก็ไปอยู่โอ้ยอืดไปทันเศร้าเลยน้องง่วงอยู่ตลาดเรา
อืดว่ะ
เมื่อวานในวันจันทร์ เอาหวายมาใส่แต่มันจะแซ่บ
ย่านมันฉีดยาไว้
แกมันฉีดยาให้เห็นเบิร์ดให้ไปกับเขา
หวายน้อยนะ
ไปได้
แล้วก็นี้
น้องกล้วยมาไง380มาโอ้ก็เป็นตาแดงตั้งแต่
มึงไม่ได้ ไปเมื่อวานนี้ วายน้อยนะบักยงกูอยากนั่น
ถ่าเจ้า ถ่าเจ้าก่อน กูจะพาเจ้าไปว่าวันพฤหัสนะกูจะพาไป
กูอยากวายน้อยนั่น โอ้
วันพฤหัสเด้อ
วัน60อ่ะ โอ้มาปี
มาพี่
ไปเจอ
มากินตั้งที่
ไปย่ำไรบ่
มาเลยแม่
ย่างไหวบ่ล่ะ
ป๋าย่างไว้ป๋าก็ ลบมาถ่ายอยู่รถเลย
ย่างเนาะ
บ่วงจบ
เออ
ย่าง
มันเป็นอะไรยากเนาะทำดี
ล่าสุดได้จักตัว
ล่าสุดได้6 ตัว
ตัวสมีนะแป้งกัน
ขนาดนะบอก
บ่สี อันแต่มือได้เจ็ดตัวนะ5 ทุ่มมานะ แต่มือตีหนึ่งนั่น
อะไร ผมไม่ได้ภาษาผมหนุ่มน้อย
ตื่นว่าหนูกันเลย
เก้าหกร้อยชั่วโมง
แสดงว่าที่เบิร์ดได้
เดี๋ยวมันตีเอาแลนไล่หนูเตะสะดุด
คือหยัง
อุ๊บเลยอ่ะทั้งนั้นเราก็คุบหนู หนูอยู่ตั้งหน้ามันตีเล่นตั้งหลัง
ตีบ่
เอ๊ะ
ตีบ่
บ่แล้วลม
คือหยัง
ลมกับหมอแบตตีใส่
พวกให้8 ทิพย์อยู่ในบ้านน่ะบ้านพระมงคุณน่ะ
เด็กเล่าบ่
เด็กแล้ว
เด็กลาว
ยังโลทิพย์บาท
ยายพงปัดฟันเห็นตะตูนปัดเสื้อนพกหนึ่งยูมันทางออกสี่ตัว
เอ้า
กูไปเที่ยวแต่นั่นเลขบ้านชู60
เด็กไทยไปสั่งมาออกมา
ที่โตลงไม่ได้ป่ะ
บ่ได้ไม่ออกมันซื้อหกตัวเลย
ไปใส่
อันนี้อยู่ในหลัง
มาแม่ อ่ะโคหนู
โคโน
โคหนูบักย่องเข้ม ทั้งเป็ดทั้งเข้ม
เพิ่นบ่กินเผ็ดเฮ็ดเองมันใส่เผ็ดตัวแล้ว
ไม่เอา
มักปีกมันเพชรตี
โอ้
มันเป็ดได้
ห่าว
ทุกพี่ข่าวก็เป็ดได้
ตายผมก็จัก ผมต้องกินเพชรบ่ได้อยู่แล้ว
ไปเอาหมอนะลูก
บุกจนย่อย
จมเค็ม กินไปจมไปเบิดอยู่
กูบ่ได้กินน้ำมันเลยกูบ่ได้สดเลย
กันมื้อนี้เพิ่นบ่ใส่ผงชูรสเด้
ฮะ
เพิ่นบ่ใส่ผงชูรสเด้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
เจ๊กุ้งอ่ะ
มึงบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่
โอ้ยไอ้ยงเราบ่ได้ใส่แต่สิใส่มันแซ่บเอง
บ่
ปรุงแล้วบ่
เออบ่
ใส่ แซ่บเองเนาะ
ก็ใส่จังน้อยแต่มือโค
กูบ่จักเลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้ใส่เลย
แต่ว่ามันเข้ม
อันพี่กินไหมนะ
คลิปยัง
นี่แหละสับนี้นะพี่น้องพี่คลิปกด Subscribe ให้นะ
เหรอ
อ๋อ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นะ
จบมาไข่เดี๋ยวเลย
เอา
โอ้ยบักอันนี้เว่าไปจนที่กูบ่ฮู้จักนี่
กด Subscribe ให้นะพี่น้องว่าซั่น
เหรอ
พี่น้องกด Subscribe ให้เด้อว่าซั่น
เออ
บอกเลยแม่บอกเลยพี่
เจ้าใช้บอกไผ่เดี๋ยวนี้
นี่แหละบอกนี่แหละพี่น้องนี่เต็มอยู่นี่นะ
พี่น้องบ่นะ
เออ กด subscribe ให้เด้อพี่น้องว่าซั่น บอกได้ไหม
บอกเลยแม่
เจ้าละบอกพี่น้องเลยยังบอกพี่น้องเต็มอยู่นั่นนะ
พี่น้องบ่
เออ กด subscribe ให้เด้อพี่น้องว่าซั่น
กด subscribe ให้เด้อพี่น้อง
ว่าดังๆมันบ่ได้ยินนะว่าดัง
เออ ว่าดังๆเออ
เออ พี่น้อง พี่น้องกด subscribe ให้เด้อว่าซั่น
เออจบ subscribe ให้เด้อ
เห็นอยู่พี่น้องแน่น่ะ
เออ
เห็นอยู่พี่น้องแน่น่ะบ่เห็น
อันนี้นะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แม่
โอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แม่นะ